มาแบ่งปันเคล็ดลับ เข่าพี่น้องครับ เข่าเส้นผ้าทิพย์แล้วก็ฐานหมอน เข่าเส้นผ้าทิพย์แล้วก็ฐานหมอนสำคัญและก็จำเป็นมากนะพี่น้องครับที่เราจะต้องเข้าใจเรามาดูครับเข่าเนี่ยลักษณะของการวางเข่าเราเห็นว่าเข่าสองข้างไม่เท่ากันนะเห็นไหมครับ ลักษณะเข่านะครับองค์นี้ฝั่งขวานูนสูงขึ้นนะครับฝั่งซ้ายไม่ใช่ขวาขวามือเราแต่ฝั่งซ้ายองค์พระนะครับแล้วก็มีร่องแอ่นตรงนี้ร่องแอ่นที่เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้ร่องเนี่ยจะสวยงามมากนะครับแอ่นเป็นมิติประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะแล้วก็เข่าซ้ายเข่าขวาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีลักษณะขาเนี่ยนูนๆนะครับต้องมีนะครับขานูนๆนะครับขาซ้ายฝ่าเท้าซ้ายนูนๆตรงนี้และเส้นผ้าทิพย์พี่น้องดูนะครับเส้นผ้าทิพย์ดูดีๆนะ จะไม่ได้ตรง180องศาไม่ใช่นะ ช่วงนี้จะตรงแล้วก็หนาใหญ่ช่วงนี้จะแอ่นโค้งขึ้นช่วงนี้จะโค้งลง ฟังดีๆนะครับช่วงแรกจะตรงช่วงนี้ จะโค้งขึ้น ช่วงนี้จะแอ่นลงเห็นไหมครับ แล้วเนื้อดินก็ไม่เท่ากันฝั่งนี้เนินดินนะครับเนินดินจะ เป็นลักษณะเนื้อเกินสูงนะครับแล้วก็เทลาดลงมาฝั่งนี้ลึกที่สุดก็คือไม่มีเนินดินนะครับเห็นไหมครับฝั่งนี้มีเนินดินสูงแล้วก็ลึกที่สุดนะครับ ความแคบกว้างก็ไม่เท่ากันฝั่งนี้ แคบนะครับเข่ากับขาเนี่ยนะเข่ากับฐานหมอนไม่เข่ากับขาฐานหมอนกับเข่าเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยแคบฝั่งเนี้ย กว้างกว่าหรืออ้ามากกว่าเห็นไหมครับ แล้วฐานหมอนโดยรวมจะขนานกับ แนวของขาและเข่านี่ครับขนานเรามาดูลงกล้องกันเราจะเห็น นี่ครับ นี่ความใหญ่ไม่เท่ากันฝั่งนี้เห็นไหมครับหนานูนใหญ่มีมิตินะครับเห็นไหมครับฝั่งนี้จะเห็นมิติมีมิตินะครับ พระสมเด็จจะมีมิติความลึก ความโค้งความเว้าความมนความคมความสวยนี่ครับนี่ฝั่งนี้เห็นไหมครับมีมิตินะครับ เส้นผ้าทิพย์เป็นไงนี่ครับเห็นไหมครับช่วงแรกใหญ่ค่อนข้างตรงช่วงกลางโค้งขึ้น ช่วงปลายแอ่นลงนะครับคว่ำลงนะครับ ขานะครับฝ่าเท้าซ้ายโผล่นิดๆนะครับนูนๆขึ้น ลักษณะของเนื้อดินเกินนะครับบริเวณแรกเนี่ยเนินสูงแล้วก็เทลาดลงมานะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายไม่มีเนื้อเนินเกินนูนเกินนะครับ แล้วก็ความกว้างนี่ครับความกว้างเป็นไงครับ ฝั่งขวาเนี่ยความกว้างของ นี่ครับ ลักษณะของเข่าขวากับฐานหมอนเนี่ยแคบ นะฮะฝั่งซ้ายกว้างกว่าเห็นไหมครับ นี่แหละครับนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาแบ่งปันพี่น้องครับผม